โอ๊ย ท่านประธานครับเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ขอโทษนะคะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะคุณป้า ป้านั่นแหละค่ะเป็นอะไรหรือเปล่าคะฉันเดินไม่มองทางเองอะ นี่ ถ้าเกิดป้าไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรงั้นฉันขอตัวนะคะ
เออท่านประธานคะ ขอเวลาให้ป้าสักครู่หนึ่งได้ไหมคะพอดีป้าจะมีเรื่องแจ้งให้ทราบอะค่ะ
เรื่องอะไรล่ะคะป้าพูดมาได้เลยค่ะ
เออ ก็คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะ ตอนที่ท่านประธานไปดูงานที่ต่างประเทศทางบริษัทเราก็มีผู้จัดการคนใหม่มาค่ะแต่ผู้จัดการคนนี้ใช้ความรุนแรงกับพนักงานทำความสะอาดและก็รปภค่ะ แถมยังด่าว่านึกจะทุบตีก็ทุบในช่วงเวลาสั้นๆนะคะไล่พนักงานทำความสะอาดออกไปสี่คนแล้วนะคะแล้วก็รปภออกไปสองคนแต่ไม่มีใครกล้าพูดเรื่องนี้เลยค่ะ แถมยังด่าพวกทำความสะอาดว่าทำงานสกปรก แล้วก็ว่ารปภ ว่าเป็นหมายืนเฝ้าหน้าประตูค่ะ
มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะท่านประธานและแถมยังถุยน้ำลายเรี่ยราดอีกนะคะแล้วก็ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางด้วยและยังบอกพวกพนักงานทำความสะอาดอีกว่าถ้าใครไม่เชื่อฟังคำสั่งจะไล่ออกให้หมดเลยค่ะ
ทำแบบนี้มันเกินไปจริงๆมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วผู้จัดการคนนั้นเขาชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะผู้จัดการฟ้า
แล้ววันนี้เขาได้มาที่ทำงานหรือเปล่าคะ
โอ้ย ท่านประธานคะ เวลาเนี้ยเขาไม่มีทางมาหรอกค่ะนุ่นเขารอโรงอาหารเปิดตอนเที่ยงเขาถึงจะโผล่มาค่ะ
งั้นแสดงว่าเขามาทำงานตอนเที่ยงทุกวันใช่ไหมคะ ดีค่ะ งั้นวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ย คุณป้าไปพักได้เลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันขอยืมยูนิฟอร์มของคุณป้าหน่อยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะท่านประธานค่ะได้เลยค่ะ
คุณฟ้าครับ วันนี้กินอะไรดีครับ
อืมฉันว่าชาบูก็ดีนะคะ
นี่มันอะไรกันนะคะ ฉันทำความสะอาดจนจะเสร็จอยู่แล้วทำไมคุณถึงมาทิ้งทิชชู่ลงพื้นแบบนี้ล่ะคะ ถังขยะก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
โอ้โห แสดงว่าวันนี้ พระอาทิตย์ต้องขึ้นทางตะวันตกแน่ๆเลย ในบริษัทเนี้ย ยังมีคนกล้าพูดแบบนี้กับฉันเหรอฮะ เน่ ฉันจะบอกอะไรเลยนะ ไม่ใช่แค่ฉันจะทิ้งขยะอย่างเดียวนะแต่ฉันจะทิ้งใส่หน้าแกด้วย ฉันบอกแกไว้เลยนะ ว่าฉันเป็นผู้จัดการที่มาใหม่ที่นี่ นอกจากท่านประธานละที่นี่ฉันใหญ่สุด
นี่แกกล้าดีไงมาว่าคุณฟ้า
คุณก็เป็นแค่ผู้จัดการตัวเล็กๆ แต่กลับทำตัวหยิ่งยโสขนาดนี้เลยเหรอคะ
โอ้โห พนักงานทำความสะอาดอย่างแกกล้าดีไงมาดูถูกฉันแบบนี้ฮะ ฉันจะบอกอะไรไว้เลยนะว่าเดือนนี้ ฉันไล่รปภไปแล้วสองคน แล้วก็ไล่พนักงานทำความสะอาดออกไปแล้วสี่คนถ้าเกิดว่าแกเชื่อฟังฉันแล้วก็ แกอาจจะได้ทำงานต่อนะแม่สาวน้อยแต่ถ้าเกิดว่ากล้าเหินกับฉันแล้วก็ ฉันไล่แกออกแน่
นี่แกกล้าดีไงมาว่าคุณฟ้า แกสวยแน่
พวกคุณทำแบบนี้เนี่ย ไม่กลัวว่าท่านประธานจะรับทราบเรื่องนี้เลยหรือไงคะ
โอ้โห ถึงกล้าเอาท่านประธานมาขู่ฉันเลยเหรอ เสียใจด้วยนะ ตอนนี้ท่านประธานไปดูงานที่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นแล้วก็ที่นี่ตอนนี้บริษัทนี้ ฉันใหญ่สุดไง
แล้วพวกคุณทำงานที่นี่เนี่ย ไม่รู้เลยหรือไงคะว่าฉันเป็นใคร
ท่านประธานครับท่านประธานครับ งานที่ท่านประธานคุมอยู่ครับตอนนี้มันเกิดปัญหาผมคิดว่าท่านประธานกลับไปดูหน่อยดีกว่าไหมครับ
ได้ค่ะ ยังไงคุณก็ไปจัดการให้ฉันก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันจะตามไปฉันขอจัดการธุระตรงนี้สักครู่
ครับท่านประธาน
คุณ คุณคือท่านประธานงั้นเหรอ คุณฟ้าตัวใครตัวมันแล้วนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ห้ามไปไหนทั้งนั้น
คุณฟ้า คุณช่วยพูดกับท่านประธานหน่อยดิผมไม่อยากถูกไล่ออกอะลูกผมยังเล็กอยู่เลย
เออ ท่านประธานคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้ฉันตาถั่วนะคะอย่าถือสาฉันเลยนะคะท่านประธาน
ฉันไม่อยู่แค่ไม่กี่วัน พวกคุณกลับทำว่าตัวเองเป็นคนใหญ่คนโตขนาดนี้เลยเหรอคะ พวกคุณจำเอาไว้เลยนะคะสำหรับฉัน พนักงานในบริษัททุกคน มีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคนทำงานอย่างสุจริต พวกคุณไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเขา วันนี้หลังเลิกงานแล้วเนี่ย คุณต้องไปขอโทษพนักงานทุกคนที่คุณทำไม่ดีกับเขาเข้าใจไหมคะ
ท่านประธานจะให้ฉันไปขอโทษพนักงานเนี่ยนะโอ๊ยแล้วแบบนี้ฉันจะหน้าไว้ที่ไหนคะ
คุณว่าคนอื่นว่าต่ำต้อย แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าทุกอาชีพ ทุกตำแหน่ง เท่าเทียมกันหมด คนที่เอาแต่ดูถูกคนอื่นว่าต่ำต้อยนั่นแหละค่ะ คือพวกคนไร้ค่า
ท่านประธานฉันขอโทษค่ะฉันผิดไปแล้วตอนนี้ฉันสำนึกแล้วนะคะอย่าไล่ฉันออกเลย
ฉันไม่รับคำขอโทษของคุณ คุณต้องเอาคำขอโทษของคุณไปพูดกับพนักงานทำความสะอาดและรปภ วันนี้คุณต้องไปขอโทษพวกเขาแต่ถ้าเกิดพวกคุณไม่ยอมทำ ฉันก็จะไล่คุณออก พวกคุณไปรับเงินเดือนจากที่แผนกบัญชีแล้วก็ออกไปจากบริษัทของฉันได้เลย
เออทำทำครับทำครับทำทำครับ
ทำทำค่ะท่านประธานเอาเป็นว่าพวกเราสองคนน่ะ จะไปขอโทษพนักงานทำความสะอาดแล้วก็รปภทุกคนเลยนะคะนะคะท่านประธาน
ดีค่ะ ถ้าเกิดขอโทษเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปหาฉันที่ห้องทำงานด้วยนะคะเดี๋ยวฉันจะตบโบนัสให้เป็นพิเศษเลย
ได้ครับได้ครับคุณฟ้าที่ไปเร็วได้โบนัส
รู้แล้วนะขอตัวก่อนนะคะ เร็วสิ ป้าแม่บ้าน ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ฉันทำไม่ดีอะรปภเหมือนกันฉันขอโทษ
ผมก็ต้องขอโทษเหมือนกันครับ ขออนุญาตครับคุณไมค์
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ
จะเป็นยังไงแล้วคะคุณไม้พวกเราสองคนนี่อับอายขายขี้หน้าพวกนั้นหมดเลยนะคุณไม้
ใช่ครับขายหน้าจนไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย
งั้นเหรอคะ ถ้าพวกคุณอับอายขายขี้หน้ากันมากเนี่ย งั้นฉันไล่พวกคุณออก พวกคุณจะได้ไม่ต้องอยู่ที่นี่เพื่อให้ขายขี้หน้าใครต่ออีกไงคะ อ๋อ และฉันก็จะไม่ให้ค่าชดเชยพวกคุณด้วยรวมถึงเงินเดือนของพวกคุณเดือนนี้ฉันก็จะไม่จ่ายให้ เพราะว่าฉันจะเอาเงินส่วนนั้น ไปเป็นค่าเยียวยาให้กับคนที่พวกคุณไล่ออกยังไงคะ
นี่คุณไม้คุณไม้หลอกให้พวกฉันไปขอโทษพนักงานพวกนั้นเหรอคะ โอ้ยเสียหน้าไม่พอยังมาโดนไล่ออกอีก
โอ้ย แล้วแบบนี้จะทำไงดีเนี่ยทั้งลูกทั้งเมียโอ้ย
โอ้ยแล้วค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านฉันล่ะโอ้ย
ของคุณฟ้าเขาแค่เนี้ยลูกผมยังเล็กๆอยู่เลย
ก็เหมือนกันนี่แหละนะโอ้ย
ทุกอาชีพมีศักดิ์ศรีตราบใดที่หาเลี้ยงชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต